ในบทที่1นะคะในส่วนของที่เราจะมาเรียนกันเนี่ยจะเป็นความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับการวิจัยคุณความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับการวิจัยเนี่ยคุณจะจำแนกออกเป็นอยู่5ประเภทด้วยกัน5หัวข้อนะมีอะไรบ้างความหมายและความสำคัญของการวิจัยเป็นหัวข้อที่1หัวข้อที่2เป็นแนวคิดพื้นฐานของการวิจัยหัวข้อที่3 3 ขั้นตอนของการวิจัยหัวข้อที่4ค่ะประเภทของการวิจัยหัวข้อที่5ความแตกต่างระหว่างการวิจัยการประเมินและการวิจัยและพัฒนาแนวคิดค่ะความหมายและความสำคัญของการวิจัยการวิจัยเป็นกระบวนการแสวงหาความรู้ข้อเท็จจริงหรือคำตอบของปัญหาต่างๆโดยวิธีการอันเป็นระบบถี่ถ้วนและเชื่อถือได้การวิจัยมีความสำคัญเนื่องจากเป็นกระบวนการแสวงหาความรู้ที่ยอมรับกันว่าน่าเชื่อถือมากที่สุดความรู้ที่ได้จากการวิจัยสามารถนำมาประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์แก่มนุษย์และการวิจัยยังช่วยให้และทำให้ผู้วิจัยมีมุมมองที่เปิดกว้างในการมองสิ่งต่างๆ 2 ค่ะแนวคิดพื้นฐานการวิจัยแนวคิดพื้นฐานการวิจัยมี2แนวคิดคือ 1 แนวคิดปฏิฐานนิยมซึ่งเป็นพื้นฐานของวิธีวิทยาศาสตร์และนำไปสู่การวิจัยเชิงปริมาณกับอันที่2ค่ะแนวคิดในกลุ่มคัดค้านปฏิฐานนิยมซึ่งเป็นพื้นฐานของการวิจัยเชิงคุณภาพค่ะอันที่3ขั้นตอนของการวิจัยการวิจัยเชิงปริมาณมีขั้นตอนที่ต่อเนื่องและเป็นระบบโดยอนุโลมตามขั้นตอนของวิธีวิทยาศาสตร์การวิจัยเชิงคุณภาพไม่ได้แยกออกจากกันอย่างเด็ดขาดนะคะคุณมีลักษณะเป็นวัฏจักรหรือว่าเป็นองค์รวมคล้ายๆกันไม่ได้แยกออกจากกันมีลักษณะเป็นวัฏจักรหรือนวัตกรรมมีลักษณะเป็นวัฏจักรหรือเป็นองค์รวมประเภทของการวิจัยข้อที่4ค่ะแบ่งประเภทการวิจัยแบ่งได้เป็นหลายแบบตามหลักเกณฑ์แบ่งตามแนวคิดพื้นฐานของการวิจัยแบ่งตามวัตถุประสงค์ของการวิจัยแบ่งตามขอบเขตของศาสตร์ต่างๆแบ่งตามความเข้มงวดของการควบคุมตัวแปรแบ่งตามเวลาที่ใช้ในการวิจัยแบ่งตามระเบียบวิธีการวิจัยค่ะความแตกต่างระหว่างการวิจัยการประเมินการวิจัยและพัฒนาการวิจัยการประเมินการวิจัยและพัฒนาเป็นกิจกรรมที่มีลักษณะใกล้เคียงกันจนถือว่าอยู่ในกลุ่มเดียวกันแต่ก็มีลักษณะหลายอย่างที่แตกต่างกันจนทำให้สามารถระบุความแตกต่างได้